อันนี้ไส้ผักหมดนะ มันจะมีสองไส้
อ๋อมีผักกับหน่อไม้เหรอคะ
อันนี้เป็นไส้หน่อไม้ แต่หน่อไม้เป็นไส้ดั้งเดิมอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดราดหน้า กินกับราดหน้าอันนี้ก็เป็นผักคะน้าเหรอคะ แปลกมากมีขายแค่ที่นี่ เพิ่งเคยเห็น
เอออ๋อมันใส่ผิดมานี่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 
ใส่เสื้อกลับข้าง
มันใส่เสื้อกลับข้าง ไม่ต้องตรงนี้หรอกแหมไม่ไม่ได้ถอดกางเกงนี่ ใส่ผิดใครใส่ให้หนู
อืม เป็นน้ำหอมแบบน้ำราดหน้าป่ะ อืม
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดราดหน้า
ไปก๋วยเตี๋ยวหลอด
อันนี้ไส้หน่อไม้นะมันมีไส้หน่อไม้กับไส้ผักอันนี้เขาเหลือแค่ไส้หน่อไม้ อร่อยไหม ชิมตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดหน่อยสิ
มันก็อร่อยแบบมันก็อร่อยไปอีกแบบ